ผิดกันนี่มึงเนี่ย เออ ใส่กันเร็ว เร็ว พ่อสิให้มึง กันมึง เอาไหม ผิดกันเร็ว หวงข้าวโพดเร็วๆ หวงข้าวโพด เอาใหม่ เอาใหม่ เอาอีกรอบนึง เอาอีกรอบนึง โอ้ย รู้ว่าอ๋อนี่ครับ อันนั้นเรื่องจริง เบิ่งเอาก็ได้เด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาอีกแดงเทื่อนึง อีกเทื่อนึง เออ ใช่มัน เร็ว ผิดกันอีกเร็ว ผิดกันย้อนข้าวโพดอันเดียวเร็ว เร็ว เออ ใช่มันเร็ว เออ อันนี้เรื่องจริงนะครับ สอน เออ แนมหน้ามันก็ค้างสิเร็ว เร็ว พอสิกินเอา มึงจะไปกูหัวดิ ขอว่าจะสั่ง เอาได้ เอาเท่านี้ เอาพอแล้วเด้อ บ่ต้องผิดกับมันกันไง ว่าพ่อก็เฮ็ดหยอกซื่อ จะไปผิดมันดอก โอ้ย ก็จะสั่งได้ เอาค่อยก่อนลูก ค่อยก่อน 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 เอา กิน ก้มลงไอ้น้ำ ก้มลงเร็ว ก้มลง <laughs> บอกไอ้จะได้เฮ็ดเดี๋ยวให้ตะกายเลยนะ